งาน Bangkok Water Festival นะครับ 2024 ปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้ว ปีนี้เรามีเพิ่มพื้นที่ของคลองโอ่งอ่างเข้ามาด้วยนะครับ ในความสำคัญของคลองโอ่งอ่างก็คือจริงๆ แล้วเป็นคลองประวัติศาสตร์ 1 ใน 3 คลองที่จะอยู่ที่รอบพระนครนะครับ หลังจากที่ภูมิทัศน์ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ ความสวยงามและก็เสน่ห์ของคลองโอ่งอ่างก็กลับมา เพราะงั้นเนี่ยทาง Water Festival ในปีนี้เราก็เลยได้โอกาสดีนะครับ ได้รับความร่วมมือจากทางกทมและจากชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นอีกที่หนึ่งนะครับในการจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็จะมีเรื่องของการตักบาตรทางน้ำก็จะเป็นการรื้อฟื้นนะครับวิถีดั้งเดิม ผู้ที่เข้ามาเพื่อแสวงสิริมงคลในช่วงปีใหม่ในวันสงกรานต์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมที่มีเอกลักษณ์ของทางพื้นที่ได้นะครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา